สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับนักศึกษาและอาจารย์ที่ต้องการจะฝากเลี้ยงดูแมวค่ะ โดยแอปของเราชื่อแอปว่า korat cat hotel ค่ะ ไปดูวิธีการใช้งานกันได้เลยค่ะ มาที่ตัวแอป korat cat hotel กันนะคะ เข้ามาแล้วตัวแอปจะให้เราล็อกอินด้วย User Password ค่ะ แต่ถ้าอยากเข้าสู่ระบบแบบรวดเร็วนะคะ แนะนำให้เข้าสู่ระบบด้วยโซเชียลมีเดียของคุณได้เลยค่ะ ถ้าหากยังไม่มีบัญชีก็สามารถกดด้านล่างสุดเพื่อสมัครสมาชิกได้เหมือนกันนะคะ เข้าไปในหน้าแอปนะคะ หน้าหลักของเราจะมีอยู่สามเมนูหลักๆค่ะ มีเมนูแลก point เมนูเลือกห้อง แล้วก็เมนูรีวิวนะคะ ในส่วนของข้างบนก็จะมีสามเมนูย่อยคือ ช่องแชทไว้สำหรับพูดคุยกับผู้ดูแลแมวของเราค่ะ และเมนูแจ้งเตือนก็จะแสดงการแจ้งเตือนทุกๆอย่างที่สำคัญที่คุณควรทราบค่ะ ในหน้านี้ก็จะมีให้เราเลือกวันที่เราต้องการที่จะจองนะคะ ในที่นี้เราก็จะสาธิตการจองคือวันที่สาม วันที่สี่ แล้วก็วันที่ห้าค่ะ ก็กดยืนยันนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ ในหน้าตรวจสอบข้อมูลนะคะ เราจะมีรายละเอียดการจองค่ะ และรวมราคาหากถูกต้องก็กดติ๊กยืนยันได้เลยค่ะ เข้ามาหน้าชำระเงินนะคะ มีให้เลือกอยู่สามเมนูค่ะ มีพร้อมเพย์ มี True Money มีธนาคารค่ะ ในที่นี้จะเลือกพร้อมเพย์ให้ดูนะคะ แล้วก็กดสแกนได้เลยค่ะ กลับมาที่หน้าหลักนะคะ ข้อมูลการจองของเราจะอยู่แถบด้านซ้ายล่างค่ะ คือประวัติการจอง กดเข้ามาแล้วจะเห็นข้อมูลห้องที่เราเพิ่งจองไปสักครู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำการจองพักเรียบร้อยแล้ว หน้าตาตรงนี้ก็จะไม่แสดงข้อมูลแล้วค่ะ แต่จะไปอยู่ในเมนูที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราก็สามารถกดรีวิวตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเข้ามาแล้วเราก็ทำการรีวิวตามความเป็นจริงได้เลยค่ะ เมื่อเรารีวิวจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รับแต้ม ยี่สิบ point ค่ะ ต่อการรีวิวหนึ่งครั้งนะคะ กลับมาที่หน้าหลักของเรา เราจะเห็นว่าเรามีแต้มครบ หกสิบ point แล้วนะคะ สามารถแลกของรางวัลได้แล้วค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นรางวัลสุดพิเศษนะคะ เอาเป็นพรมน้องแมวก็แล้วกันค่ะ กดใช้แต้มไปเลยค่ะ กดไปแล้ว กดกลับมานะคะ ของรางวัลเราจะอยู่ที่ลูกศร ชี้ไปทางด้านขวาของแต้มเราค่ะ กดเข้ามาจะเห็นของรางวัลที่เรากดรับไปเมื่อกี้นี้นะคะ ในการรับรางวัลนะคะ เราต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปยืนยันและรับสินค้าที่โรงแรมแมวนะคะ กลับมาที่หน้าหลักค่ะ ยังเหลือเมนูรีวิวข้างล่างนะคะ กดเข้ามาจะเห็นว่ามีคนเคยรีวิวและใช้บริการไปมากมายเลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมมาใช้แอปกันเยอะๆนะคะ